คลิปนี้ก็เป็นเทคนิคการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอ แปลงนี้เป็นยาง 251 อายุ 13 ปีนะครับ เนื่องจากว่าผมวางแผนแล้วนะครับ ว่าผมจะต้องทำงานแปลงนี้ให้จบ ภายใน 1 วันนะครับ วันหยุดมีเวลาวันอาทิตย์วันเดียว เนื่องจากเช้าวันจันทร์เนี่ยผมจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดแต่เช้าเดินทางแต่เช้านะครับ ไม่สามารถที่จะลงมากวนน้ำกรด ตอนเช้าอีกวันหนึ่งแล้วก็เจาะช่วงเย็นได้นะครับ ผมก็ปรับเปลี่ยนวิธีการโดยการ ตื่นเช้ามานะครับ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ลงเจาะ ช่วงเวลาประมาณ 7 โมงนะครับ หรือใครจะเจาะเช้ากว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าขยันตื่นนะครับ แล้วก็พอเจาะเสร็จนะครับ ยางประมาณ 300 ต้นเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง เพราะว่าต้องมีการควักยางออกมาด้วยเสียเวลานิดนึงนะครับ เสร็จประมาณ 9 โมงนะครับ ช่วงเวลาระหว่าง 9 โมงไปนะครับ หลัง 9 โมงไปผมก็ไปพักผ่อนนะครับ หรือใครมีภารกิจอย่างอื่นจะไปเข้าสวนตัดหญ้าอะไร หรือจะไปนอนพักก็แล้วแต่อัธยาศัยนะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาช่วงเย็นนะครับ ประมาณ 6 โมงเย็น 5-6 โมงเย็นเนี่ยผมก็กลับมาเจาะน้ำกรดในแปลงที่ผมเจาะไว้ช่วงเช้านะครับ แต่ว่าจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือการเจาะช่วงเช้าแล้วปล่อยให้น้ำยางไหลไปในตอนกลางวันเนี่ยช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนที่ทำให้ น้ำยางมันจะมีการไหลที่แผ่วเบาลงนะครับ จากการสัมผัสโดยที่ไม่ได้เก็บเป็นตัวเลขเป็นสถิตินะครับ ใช้ความรู้สึกเนี่ย ปริมาณน้ำยางมันจะลดลงประมาณสัก 20% ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อเสียอีกจุดหนึ่งก็คือ น้ำยางเมื่อเวลาโดนความร้อนเนี่ย มันจะมีลักษณะอาการก็เรียกว่าหนังหมูนะครับ ก็คือ บริเวณแผ่นหน้าของ น้ำยางเนี่ยมันจะมีเป็นพังผืดขึ้นมา ซึ่งเวลาทำให้เราไปกวนน้ำกรดเนี่ยมันจะน่ารำคาญนิดนึงเพราะมันจะติดไม้กวนยางนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เป็นอุปสรรคนะครับ ก็เป็นเทคนิควิธีการหนึ่งในการทำงานให้จบภายใน 1 วันนะครับ ใครที่จะนำไปใช้สำหรับคนมีเวลาน้อยก็นำไปใช้ได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ